สวัสดีชมรมชาวออสตูดทุกท่าน แล้ววันนี้ก็มาเจอกับตัวตึงอีกแล้ว <laughs> ตึงแล้วตึงอีก และที่แน่ๆเลยจะเป็นทางฝั่งของบิ๊กมัม ในการดวลที่จะหาอันดับสองตัวละครตีแอร์ไปจะทำการหรือจะทำคลิปจัดอันดับนะแน่นอนว่าตีอันดับหนึ่งอย่างมีฮอกก็อันดับหนึ่งวันอย่างค่ำโอ้โหแม่งเอาไม่ลงจริงๆครับขนาดมี skill กดที่ย้อนเวลาได้ ก็ยังเอาพี่แกไม่ลงแม่งตึงไปไหนเนี่ยอันดับหนึ่งก็ตึงวันอย่างค่ำและแล้วก็รอบนี้มาเจอกันอันดับสองอย่างโกคูบูนะครับแน่นอนว่า ตัวละครอย่างบิ๊กมัมนี้ จะชิงอันดับสองจากโกคูมาได้หรือไม่ภายในห้าไม่มันโจมตีหกวิป่ะหกหรือห้าวิป่ะสามล้านหกหรือห้าวินี่แหละครับและที่แน่ๆเลยจะตะลึงจนตาถลนเลยหรือเปล่าว่าใครจะ win ไอตัวโกคูบูเลยนะเว้ย นี่ลูกรักหมาเลยนี่หว่าเอออาจจะเกือบเกือบลูกรักหมานะครับเพราะว่า ยังเอามีฮอกไม่ลงนะครับน้องๆต้องแสดงความเสียใจนะครับว่าก็ยังเอามีฮอกไม่ลงอยู่ดีนะครับเอาเลยฮะ เรามาอยู่กันในเกมแบบโคตรตึงแล้วก็วางนี่เลยจนจนแมวข้างบ้านผมเราระงมทั้งไก่ทั้งแมวตอนนี้แม่งวุ่นวายกันทั้งบ้านนะครับ <laughs> เสียงอาจจะเข้าไมค์นิดนึงต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็รอศัตรูที่กำลังแบบวิ่งมาแล้วให้บิ๊กมัม ได้ปล่อย skill หนึ่งของเขานะครับบอกว่าโคตรเท่เลยครับน้องๆดู damage ประมาณเออสามพันสองนะครับแบบเท่จริงเดี๋ยวรอแป๊บนึงฮะเออกำลังเดินมาแล้วแป๊บเดียว เดี๋ยวรอแป๊บนึงประมาณสองชั่วโมงเศษๆนะครับตอนนี้คือ มันเดินมาช้าไงก็ต้องเดิน เอ่อมุมโค้งออกมาหน่อยนะครับนี่เดินมาแล้วเดินมาแล้วอู้ดีใจจังเลยนี่ปล่อย skill เออ อะไรนะปล่อยไฟเหรอ ฮะ แย่แล้วผมแค่อยากจะซื้อชุดไก่สักชุดหนึ่งแต่ Robux ของผมนั้นไม่พอเฮ้ยเติมอย่างนี้มันก็แพงอย่างนั้นเหรอเฮ้ยอย่างนี้มันต้องสักหมัดแล้ว มาถึงความยุติธรรมเบ้าหน้าจอไปเออซื้อคือยังแพงไปอย่างชิบหายแต่เดี๋ยวก่อน เรายังมี ร้านแนะนำ ด็อกบักช็อปร้านบริการเติมเกมราคาถูกสุดคุ้มรวดเร็วทันใจพร้อมบริการต่างๆอีกมากมายอาทิเช่นบริการเติม Robux ไอ ดี Pass บริการ วี ไอ พี Server Rate หก บริการกด game pass map Blox Fruits บริการกดผล map Blox Fruits บริการกด game pass และกดผล King Legacy บริการกดเพชร map All Star และบริการกด game pass map Anime Fighting และยังไม่พอยังมีบริการกดเติมคูปอง อาร์ วี Free Fire Valorant โอ้พระเจ้าเยอะจัดจัดและบริการเติมอื่นๆอีกมากมายให้ทุกท่านเลือกสรร และ บริการ rate สิบ เออใกล้จะหมดแล้วนะ rate สิบอะรีบๆล่ะ
Я буду устраивать себе
และแล้วเราก็ตัดข้ามมาใน wave ที่สามสิบแบบตะลึงจนตาถลนเพราะว่าเราปั๊มตัวเงินได้แบบตึงสุดๆแล้วแต่นี่เลยท่าของบิ๊กมัมนะครับในการสไลด์ก้อนเมฆเข้าไปตอนตอน up สามไม่ตีแอร์นะไอเจียโคตรเบิ่ม ในการสไลด์ก้อนเมฆเข้าไปแล้วโบ๊ะเข้าทีเบ้าหน้าแล้วกระจุยนะครับนี่ชาร์จฟาดเข้าไปเขาบอกโอ้โห ดู damage สองล้านสามเลยครับพี่ฟาดเข้าไปอีกหนึ่งทีแบบยังไม่เท่ามีฮอกครับมีฮอกกลวยใหญ่กว่านี้เอ้ยไม่ใช่กลวยเออไม่ใช่กลวยนะกลวยนะครับผม circle ไม่ใช่ circle เอล อีทรงบรวยนะครับผมแม่งโคตรเบิ่มกว่านี้แบบเยอะมากนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยก็ยังอยู่ในทรงที่กรวยอยู่นะครับฟาดไปโอ้โหแม่งยัง ดูท่าแบบหนักแน่นนะดูท่าแบบหนักแน่นจริงๆนะครับแบบเอาเรื่องอยู่นะฮะภายในห้าวิของเขา แม่งเอาเรื่องนะครับ บอกเขาเดียวฟาดแต่ละครั้งเนี่ย รู้สึกแบบหนักแน่นมากนะครับด้วย damage สองล้านสามแสนหกหมื่นเก้าพันห้าร้อยยี่สิบสามจุดสองสี่และโควีการโจมตีห้าระยะหนึ่งร้อยยี่สิบแบบโคตรตึงพร้อมมี skill กดย้อนเวลาอีกด้วยครับ อะไรกันเนี่ยตาตะลึงแน่นอนครับตัวละครตัวนี้บอกเขาเดียวฟาดแต่ละครั้งนั้นมีความ หนักแน่นจริงๆครับยาฟาดเออเขาจะชาร์จริวจินจักกะแต่ไม่ไหม้นะฮะเอาละครับรอบนี้เรามาตัดดูฝั่งของโกคูบูในการผสมบัติไคโอโดดขึ้นฟ้าและปล่อยพลังขึ้นเตาลงสู่พื้นแต่โหตอนนี้ตัวเงินอย่างพร้อมเพรียงหน้ากระดานเรียงปิดกันเลยทีเดียวฮะ แล้วก็ดู damage ของเขา อันแสน โอ พี ในการโดดเข้าไปแล้วก็ฉีดฉีดเบ้าหน้าตะตูนะฮะตัวระเบิดแน่นอนครับแล้วก็นี่คือ damage ของเขาครับ สามล้านฮะ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสิบหน่วยจุดเก้าแปด และก็วิการโจมตีหก ระยะหนึ่งร้อยหกสิบแบบโคตรไกลคือระยะนี้ทำมาเพื่อที่จะตบมีฮอกเลยนะครับมากกว่าเป็นหนึ่งนะครับแต่วิการโจมตีเนี่ย ควรจะห้านะครับไม่อย่างนั้นคือตบมีฮอกไม่ได้แน่นอนนะฮะคือตอนนี้วิการโจมตีหกนะครับผมในการโดดเข้าไปแล้วก็ชาร์จพลังที่เต่านะฮะ ใส่สู่เบ้าหน้าศัตรูดังปี๊ดจนตุยเลยครับผมตอนนี้คือตุยแน่นอนโดดเข้าไปแล้วเปื้องเขาให้ตุยฮะ โดดเข้าไปก็เปี้ยงตุยครับผมบอกเขาเบิ่มเชี่ยฮะตัวละครตัวนี้ เออเป็นอะไรที่เบิ่มอยู่แต่ไม่เบิ่มมากนะครับท่านผู้ชมเนี่ยตอนนี้เราก็ตัดทางไปฝั่งของบิ๊กมัมนะฮะ ในการชาร์จดาบแล้วก็เปี้ยงกับตัวเบ้าหน้าครับแบบตึงๆเออต้องตัดแล้วแหละไม่งั้นไม่ตึงเลย
Two hours later.
และแล้วเราก็ตัดมาที่ช่วงตึงหลังเกมบอกคำเดียวว่าตึงแน่นอนตัวละครตัวนี้ในการฟาดฟันศัตรูอย่างโหดร้ายด้วยท่าริวจินจักะในการชาร์จไว้ที่ปลายดาบ แล้วก็จงเผาผลาญสรรพสิ่งให้เป็นเถ้าถ่านมันก็ริวจินจักะทุกเรื่องกันจิบหาย ฟันเข้าไปครับเพียงพงเพียงพงแบบโคตรรัวครับภายในห้าวินาที skill กดนี่ยังไม่กดเลยนะเว้ยแม่งเบิ่มเกินแล้วบางทีดูดิเด็กชายโกคูบูก็ชาร์จปล่อยพลังขึ้นเต่าแบบต่อเนื่องครับบอกเขาด้วยว่าสองตัวนี้เอากันแทบไม่ลงกันเลยทีเดียวฟาดอย่างตึงๆใน wave ที่หกสิบสองอย่างแทบจะไม่หลุดบอกตอนนี้เลยว่าแม่งตึงจัดใน wave ที่หกสิบสองมันจะหลุดอะไรง่ายๆฟาดก็เลยฟาดอย่างต่อเนื่องไปครับปุ้มปุ้มแล้วก็ปุ้ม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 แล้วฝั่งนู้นก็วีดโดดลงไปแล้วปี๊ดโดดเข้าไปแล้วก็ปี๊ดนะครับผมเสียงอันแค่เอฟเฟกต์อาจจะแปลกๆหน่อยเพราะว่ามันเกิดจากรูปากของผมเอง <laughs> ดูฟาดอย่างต่อเนื่องครับดูผมจะชี้รอกด skill กดไว้แต่แม่งแทบจะไม่ได้กดอะคือตอนนี้ยังไม่ได้กดเลยครับเพราะว่ามันยังไม่หลุดไงใน wave ที่หกสิบสามแบบคาสตึงเฮ้ยถ้าผมไม่กด skill กดนี่ผมจะ win เปล่าวะอาจจะไม่แน่เพราะว่าจะ win นะครับเพราะว่ามันเป็นทรงกลวยนะครับแต่ว่าเล็กไปหน่อยนะแต่ว่าถ้ามี skill กดไปด้วยเนี่ยผมอาจจะมีโอกาส win ถึงประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่า damage ฝั่งนู้นเนี่ยมันมากกว่าเป็นสามล้านกันเลยทีเดียวแต่ถ้าผมกด skill กดไปแล้วผมก็สามารถทำ damage เพิ่มไปอีกนะครับเพราะว่า damage จาก skill กดนั่นเอง บอกเขาได้ว่าแม่งตาลึงนะครับตาลึงจนตาถลนกันแน่นอนในเรื่องที่หกสิบสี่ผ่านไปแบบโคตรรวดเร็วตอนนี้ก็ยังไม่มีฝั่งไหนที่หลุดหน้าบ้านกระเบื้องมาได้เลยนะฮะแม่งตึงเกินปุยมุ้ยครับเนี่ยเอาแล้วทางฝั่งของบิ๊กมัมเริ่มหลุดหน้ากระบ้านกระเบื้องมาแล้วนะฮะบอกเขาเดียวว่าเริ่มหลุดเข้ามาแบบนิดนึงตอนช่องที่สองเกือบเข้าได้ละ เกือบเข้าได้เขาเก็บแล้วจังหวะนี้ผมเลยหันไปมองครับแล้วก็ชาร์จพร้อมกันที่เบาดาวแล้วฟันทีเดียวครับบอกเขาเลยว่าโดน damage ทุกตัวนะฮะ คือแม่งเออทีละสองล้านสองล้านรวมกันนะครับแล้วก็ฟาดไปทีเดียวครับ ฝั่งนู้นก็เหมือนกันปะวะแบบสามล้านรวมกันทีเดียวเหมือนกันวะ <laughs> แล้วโคตรตึงแต่ wave ที่หกสิบห้าผ่านไปแบบตาตะลึงครับผมบอกครับเลยว่าแม่งตึงจัดในการฟาดแล้วก็ เปี้ยงก็ไอ้เบ้าหน้าโอ้โหจนแมวจนแมวผมร้องคือแบบโอ้โหโดนโอ้โหแบบตัดหนักมากตอนนี้คือแม่งไม่ไม่ไหวแล้วอะคือแบบ ห้ามไม่อยู่แล้วตอนนี้คือแบบโอ้โหใส่เละเลยตอนนี้เออตูดคือบานไม่รู้แล้ว <laughs> แมวก็ตัวผู้ทั้งบ้านมันจะใส่ตูดกันทำไมฟักมักฟักเนื้อฟาดเข้าไปครับโป้มแล้วก็โป้มโอ้โห เริ่มหลุดมาแล้วทางฝั่งของโกคูก็ไม่น้อยหน้าครับหลุดมาเหมือนกันครับถ้าผมกด skill กดสักตัวเดียวได้ผมก็คือโกงเลยดูดิเชี่ยคือมันย้อนไปหมด ย้อนไปหมดก็ตีใหม่นะครับโอ้โหแบบโกคูที่มีชะตากรรมชีวิตที่แบบ ริบหรี่มากๆนะครับเพราะว่ามี skill กดผมจะกด skill กดให้น้อยที่สุดแล้วกันนะครับเพราะว่ามันโกงเกินไปนะครับแต่ฝั่งของมีฮอคเนี่ยผมกดทุกตัวได้อย่างเต็มที่หมดแล้วนะครับแต่ก็ไม่สามารถที่จะชนะเขาได้เลยแม้แต่น้อยนะฮะ คือแม่งตึงเชี่ยๆเลยนะฮะคือตึงจัดกันเลยทีเดียวครับเป็นตัวละครตัวนั้นครับเนี่ยมาอีกผมก็กดอีกดูดิบอกคำเดียวว่าไม่มีทางที่แม่งจะชนะได้แล้วแหละโกคูตอนนี้ทางฝั่งโกคูครับเริ่มหลุดมาหน้ากระบ้านกระเบื้องแล้วครับเข้าไปที่โอ้โหจะบ้านแตกแล้วครับทางฝั่งของโกคูใน wave ที่หกสิบเจ็ดฮะอะไรกันเนี่ย โกคูได้ไม่แข็งขนาดนั้นเลยเหรอเอาละครับทางฝั่งของบิ๊กมัมครับเริ่มหลุดมาตรงนี้ฮะแต่ว่าไม่น่ากด skill กดก็ชนะแล้วมั้งครับเนี่ย <laughs> แม่งตะลึงอ่ะแม่งตะลึงเกินดูที่ฝั่งของโกคูครับเขาจะหลุดมาแล้วครับผมเลยกด skill กดแบบย้อนเวลาเข้าไปอีกฮะคือแห้งแน่ๆแห้งแน่นอนครับนี่โอ้โหจะส่งบิ๊กมัมไปช่วยแต่ก็โทษทีตันไปแปดตัวแล้วและก็ลาก่อนครับโกคู เปี้ยงเขาให้แตกแน่นอนฮะ จบแล้วจบชีวิตแล้วโกคูในเรียนลำแสงไปยื้อเวลาแต่มันก็เอาไม่อยู่อะน้อง ดูทางฝั่งของบิ๊กมัมครับหลังๆนี้ผมยังไม่ได้กด skill กดนะเห็นปะเจี๊ย คือแม่งเอาเรื่องอ่ะ คือไม่หลุดอ่ะ คือไม่หลุดนะครับเกือบจะเข้าไปแต่ว่าไม่เข้านะครับผม แม่งเอาจัดเลยนะฮะถ้าผมกดย้อนเวลาตอนเนี้ยผมก็จะแบบ win ไปอีกนะนี่ย้อนไปเลยดู เชี่ย เชี่ยเออกูถอยหลังไปหมดอะแล้วก็กดต่อเนื่องครับกูถอยหลังไปหมดจริงๆฮะตอนนี้ เกลี้ยงหนองครับผมทางฝั่งของโกคูเข้าอยู่ฝั่งเดียว